ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ ค่ะวันนี้พันยาก็มาถึงแล้วนะคะ
ตากับยายมาช่วย
นี่นะคะสองพันคะแนนนะคะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนาะนะคะ แล้วก็พาคุณตากับคุณยายนะมาช่วย ตัดยอดไว้ให้น้องอายแล้วก็น้องวัวด้วยนะคะ ต้นก็ไว้ไปปลูกนะคะ เดี๋ยวเอายอดไปให้น้องอายว่าน้องอายจะกินหรือเปล่าเนาะนะคะ ลองดูก่อน ถ้าไม่พอยังไงก็จะเล็มเอา ที่สวนของน้องอาย ยังไงก็ไม่พอนะเพราะว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ ที่ตัดใหม่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าสาวสวยของเราจะกินยอดหรือเปล่านะคะเพราะว่า พันหญ้าก็ไม่ค่อยแก่ จ้าก่อนเร็วสวยก่อน สวยๆก่อนเร็วสวยก่อน โอ้กินใหญ่เลยนะคะน่าจะอร่อยเนาะ อ๋อน้องอายกิน พอดีเลยนะคะยอดก็จะให้น้องช้างนะคะให้น้องสาวสวยของเรานะคะ ลำต้นก็จะไว้เป็นพันหญ้านะคะ โอ้ยอร่อยเลยสาวสวยของเรา ยอดก็ไว้ให้น้องช้างนะคะน้องวัวด้วยนะคะลำต้นก็เอาไว้ปลูกนะคะ ยังไงก็ไม่พอนะคะเพราะว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ หนึ่งร้อยมัดนะคะ ถ้าไม่พอยังไงก็จะเล็มเอา ตรงนี้นะคะ โอ้ยอร่อยนะคะเพราะว่า กำลังพอดีเลยใช่ไหมน้องอาย ตรงนี้ก็ตัดไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ ค่ะคุณตาก็เตรียมไว้ให้น้องช้างน้องวัวนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย คุณตากับคุณยายทำ ปอกไว้อย่างสวยเลย นี่นะคะ หนึ่งร้อยมัดนะคะ แบ่งให้น้องวัวด้วย แล้วก็ให้น้องอายด้วยนะ อืม คุณยายทำอย่างสวยเลย รวมด้วยช่วยกันนะคะ รวมด้วยช่วยกันนะคะ
ยายก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย
<laughs> วันนี้
ยายเจ็บเอว
วันนี้ใช้แรงคนแก่นะคะ ไว้ ใช้แรงคุณตากับคุณยายนะคะ พ่อควานไม่อยู่นะคะ พ่อควานไปตัดอ้อยนะคะ นี่นะคะ คือ หนึ่งร้อยมัดนะคะ ยังไงก็ไม่พอนะคะ ถ้าไม่พอยังไงก็จะสั่งชุดหลังนะคะ อืม คุณยายทำแบบเรียบร้อยเลยนะคะ ใช้แรงวัยชรานะคะ <laughs> ใช่ไหมคุณยาย
ยายก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยก็ช่วย ช่วยน้องอายก่อน จะได้ปลูกให้ทันฝน
ยายไม่ค่อยมีกำลัง
<laughs> นี่
ไปกินไปไหน
พรุ่งนี้ก็จะไปปลูกนะคะ ยังไงก็ไม่พอนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ตัดใหม่นะคะ เพิ่งเกิดนะคะ เพราะว่าโดนฝนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่คอยอุดหนุนผลไม้นะคะ ผลไม้ออนไลน์ได้มีคะแนนซื้อพันธุ์หญ้านะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพังน้องอาย Chanel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ